ต้องเอาตุ่มๆขึ้นมา
ก็พวกเราทั้งหกคนจริงๆก็ตื่นเต้นทุกๆคนแหละครับเพราะว่าพวกเราหกคนนี้ก็เติบโตมากับมาม่าทุกคนก็เคยรับประทานกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มีหน้าของตัวเองมาอยู่บนซองมาม่าก็ดีใจมากๆครับ จริงๆถ่ายทำต้องให้คนตัว
สนุกไหมสนุกไหมวินสนุกไหม
สนุกมากครับจริงๆ คือถ่ายทำไปด้วยเรียกว่าได้ทำงานแล้วก็อิ่มท้องไปด้วยครับผมเรียกว่าครบจริงๆวันนั้นครับ
พออิ่มเสร็จแล้วก็นอนนอนเสร็จแล้วก็เราขึ้นมาทำงานใหม่จะได้ fresh
ใช่
สนุกสนานสนุกสนานมากครับ
บรรยากาศสนุกสนานเฮฮาขนาดไหนคะในการทำงาน
อะไรนะครับ
บรรยากาศสนุกสนานขนาดไหนคะ
ก็สนุกครับด้วยความที่พวกเราสนิทกันอยู่แล้วครับ เวลาเราถ่ายทำด้วยกันเราก็จะเล่นกันพูดคุยกันเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น moment ของพวกเราเองครับ
<laughs> ก็จะมีดีเจดีเจวิน
อ่า
ใช่เปิดเพลง
ใส่ตื้อไง
เปิดเพลงบิวพี่ๆหน่อยครับพี่ๆแบบเหนื่อย
คือเพลงไม่น่าเปิดตอนบ่ายครับ น่าจะเปิดหลังเที่ยงคืน
ใช่
ค่ะงานเปิดตัวทางแถลงข่าววันนี้ค่ะ มีเรื่องทำกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยเป็นไงบ้างคะ
โอ้วันนี้สนุกสนาน
สนุกมากมีหลายกิจกรรมมากๆเลยวันนี้
ใช่ครับ
มีทั้งกิจกรรมที่เล่นกันเอง แล้วก็ชวนแฟนๆขึ้นมาเล่นด้วยครับ แล้วก็เรามีแจกของรางวัลให้กับแฟนๆเยอะเลยครับ
มีทำบุญด้วย
อ่าใช่และที่สำคัญเรามีประมูล
ใช่ครับ
ทุกคนเนี่ยก็จะมีมูลนิธิเป็นของตัวเองครับ
ครับ
ก็ได้วันนี้ก็ได้เงินบริจาค
ทำงานได้แบบได้ทำได้ทำบุญด้วยส่วนตัวเรารู้สึกยังไงเพราะว่าแต่ละคนก็มีโครงการที่อยากจะร่วมทำบุญ
ดีมากเลยครับไม่คิดว่า
โตก่อนก็ได้ค่ะ
เอาของพี่สิงห์มีโครงการอะไรครับ
อย่างของสิงห์เนี่ยสิงห์จะเอ่อมอบให้แก่มูลนิธินะครับผมสถาบันอ่ามะเร็งแห่งชาติครับผม
ครับผมของคริสเป็นเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวครับผม
ใช่ครับผมผมเป็นสมาคมเกี่ยวกับการป้องกันการทารุณสัตว์ครับ
ครับผมผมเป็นมูลนิธิการศึกษาเพื่อการพัฒนาครับ
ครับของกันนะครับเป็นมูลนิธิดรเทียมครับ
ครับของเขาเป็นสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านมหาเมฆครับ
ครับผม
ฝากกันไหมคะที่ไทยรัฐ
พูด
งั้นให้น้องฝากเลยนะคะรบกวนไว้ที่ตัวแทนฝากเลยค่ะ
ครับ เขาก็ฝากมาม่าโอเคทั้งหกรสชาติด้วยนะครับ มีแบบแห้ง สาม รสชาติ มีแบบน้ำสามรสชาติไงก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันทุกรสชาติเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ทุกคนด้วยนะครับ
อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ
ด้วยนะครับ
ทุกคน
อร่อยจริงๆ เชื่อว่าทุกคนต้องติดใจมากๆเลยครับฝากด้วยนะครับ